ปลาช่อนอเมซอน หรือที่นิยมเรียกปลาอะราไพม่า เป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่น่าสนใจชนิดหนึ่ง ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในลุ่มแม่น้ำอเมซอน ในอเมริกาใต้ ปลาชนิดนี้เป็นที่รู้จักว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และได้รับความสนใจจากนักวิจัย นักอนุรักษ์ และนักตกปลา เนื่องจากขนาดที่น่าประทับใจ คุณลักษณะเฉพาะ และความสำคัญทางนิเวศวิทยา
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ลักษณะทางกายภาพ ขนาดของปลาช่อนอเมซอน สามารถเติบโตจนมีขนาดที่น่าเหลือเชื่อ โดยบางตัวมีความยาวมากกว่า สิบห้า ฟุต หรือ สี่จุดห้า เมตร และหนักมากกว่า สี่ร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ หรือ สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ขนาดดังกล่าว ทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก รูปร่างหน้าตาปลาช่อนอเมซอน มีรูปร่างคล้ายตอร์ปิโด มีเกล็ดขนาดใหญ่ซึ่งอาจเป็นสีเขียวเมทัลลิก หรือสีเทา ทำให้พวกมันสามารถกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ เกล็ดเหล่านี้แข็งมาก และทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องกันสัตว์นักล่ารูปแบบหนึ่ง ปลาช่อนอเมซอน มีปอดที่ระบายอากาศได้ คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งของปลาช่อนอเมซอนคือ ความสามารถในการหายใจเอาอากาศ โดยใช้กระเพาะปัสสาวะ ที่ทำหน้าที่เป็นปอดแบบพิเศษ การปรับตัวนี้ช่วยให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในน้ำที่มีระดับออกซิเจนต่ำ เช่น หนองน้ำนิ่ง หรือป่าที่มีน้ำท่วมขังได้ ที่อยู่อาศัย ปลาช่อนอเมซอนส่วนใหญ่ พบในลุ่มแม่น้ำอเมซอน รวมถึงประเทศต่างๆตามแม่น้ำอเมซอน เช่น บราซิล เปรู พวกมันอาศัยอยู่ในน้ำที่เคลื่อนไหวช้า หรือน้ำนิ่ง เช่น ป่าที่มีน้ำท่วมขัง ทะเลสาบ และแหล่งน้ำนิ่งอื่นๆพฤติกรรมการกินอาหาร ปลาช่อนอเมซอน เป็นนักล่าที่กินเนื้อเป็นอาหาร โดยกินเหยื่อหลากหลายชนิด รวมทั้งปลา กุ้ง และสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก ขากรรไกรอันทรงพลัง และฟันที่แหลมคม ช่วยให้สามารถจับ และกินเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ การผสมพันธุ์ ปลาช่อนอเมซอน เป็นที่รู้กันว่าสร้างรังในช่วงฤดูน้ำหลาก สร้างร่องน้ำเป็นวงกลม ในบริเวณน้ำตื้นที่พวกมันวางไข่ อะราไพม่าทั้งตัวผู้และตัวเมียมีส่วนร่วมในการเฝ้าไข่ และลูกปลาที่เพิ่งฟักออกมา สถานะการอนุรักษ์และความท้าทาย ภัยคุกคามต่อประชากรอะราไพม่า ได้รับผลกระทบอย่างมาก จากการจับปลามากเกินไป เนื่องจากเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ และเนื้อที่มีค่า มีราคาที่สูง การทำลายถิ่นที่อยู่อาศัย การสร้างเขื่อนและมลพิษก็มีส่วนทำให้จำนวนปลาเหล่านี้ลดลงเช่นกัน ความพยายามในการอนุรักษ์ โครงการอนุรักษ์ และกฎระเบียบต่างๆ ได้ถูกกำหนดขึ้นในประเทศที่พบปลาอะราไพม่า เพื่อปกป้อง และจัดการประชากรของพวกมัน ความพยายามเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับการกำหนดโควต้าการจับปลา การส่งเสริมการทำประมงแบบยั่งยืน หรือการส่งเสริมให้มีการเพาะเลี้ยง และการตรวจสอบถิ่นที่อยู่ของพวกมัน ความสำคัญทางวัฒนธรรม ความสำคัญของชนพื้นเมือง ปลาช่อนอเมซอน มีความสำคัญทางวัฒนธรรม และประเพณีสำหรับชุมชนพื้นเมืองหลายแห่ง ในลุ่มน้ำอเมซอน พวกมันมักปรากฏในนิทานพื้นบ้านและพิธีกรรมต่างๆ และเนื้อของพวกมันเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีความพยายามในการศึกษาและอนุรักษ์ประชากรอะราไพม่า เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันจะอยู่รอด และมีบทบาททางนิเวศวิทยา ในระบบนิเวศของแม่น้ำอเมซอน ความพยายามเหล่านี้มีเป้าหมาย เพื่อสร้างความสมดุล ระหว่างแนวทางการทำประมงที่ยั่งยืน และการอนุรักษ์สายพันธุ์ที่เป็นเอกลักษณ์ และโดดเด่นนี้ได้ในธรรมชาติสืบไป
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ